เรื่องเกี่ยวกับคดีฮั้วสว ที่ล่าสุดคุณชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์ออกมาพูดในลักษณะที่ว่า แฉต่อรัวๆ แถลงนโยบายยังไม่ทันเริ่ม ยุติธรรมลักไก่ เปิดเกมลับเด็ดหัว DSI คดีฮั้วสว อันนี้เป็นเรื่องที่ชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์พูดไว้เมื่อวันที่ 5 ตุลาคมครับ คำว่าแถลงนโยบายยังไม่เริ่มหมายความว่ารัฐบาลยังไม่ได้แถลงนโยบาย แต่กระทรวงยุติธรรมโดยรัฐมนตรีหรือว่าผู้ที่ทำหน้าที่ในกระทรวงยุติธรรมลักไก่เปิดเกมลับ มีการย้ายระดับ DSI หรือว่าผู้ที่ทำคดีฮั้วสวออกไปแล้วครับ รายละเอียดเรื่องนี้อาจจะมีอยู่ อาจจะพูดถึงในคลิปหน้าครับ แต่เมื่อเกิดเหตุการณ์เช่นนี้จริงๆ ผมก็อยากจะถามพวกเราว่า ใครบ้างที่ควรจะรับผิดชอบ พรรคการเมืองเช่นพรรคประชาชนที่ไปยกมือโหวตให้อนุทิน ชาญวีรกูลได้ขึ้นมาดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีแล้ว คดีมันเป็นในลักษณะนี้ พรรคประชาชนจะรับผิดชอบอย่างไร ด้อมส้มมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นเสนอมุมมองกันมาบ้างก็น่าจะดีนะครับ ขอบคุณสวัสดีครับ